สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ชัดฝางสเตเดียมครับ ก็ เป็นทีมของอฝั่งชัดฝางครับกับทีม ลูกผสมครับ เป็นศิษย์เก่าจากชัดฝางฝีมือดีครับผมลูกนี้ครับทีมชัดฝางหวดไปแล้วครับแม่ แล้วตั้งมายังไงครับ รับง่ายๆแล้วลูกนี้เซตหลอกแม่หลอกทีมตัวเองแล้วครับ จังหวะนี้ตัวตบทำงานไม่ได้ครับ ตั้งให้ผิดท่าครับผม เริ่มกันใหม่ครับ เป็นฝั่งดีมทีมครับได้เสิร์ฟสลาวุธพลหินกองครับคนนี้นี่สูงยาวเข่าดีครับเสิร์ฟโด่งมาจังหวะนี้รับที่กรพินด้านหลังครับแล้วตั้งให้จะหยอดครับแหม่สำเร็จครับ ลูกนี้หลอกคู่ต่อสู้ได้อยู่มัดครับผมทำสกอร์ให้กับทีมได้ ฝั่งชัดฝางครับเป็นภาสินีครับ เสิร์ฟมือล่างไปย้อยๆให้แล้ว ตั้งกันลูกนี้ จะโจมตีหรือเปล่าครับแหมเอาข้ามครับโอ้โหลูกนี้ครับ ตัวตั้งชัดฝางสับสนครับแหม หลงทางครับหาบอลไม่เจอ บอลเลียตะข่ายลงฝั่งตัวเองครับเสียสกอร์ นพรัตน์เสิร์ฟมาให้แดนหลังครับ เซตมาลูกนี้ กระโดดหวดเลยครับแหม ไม่กดครับ แดนเทพนี่ก็เป็นนักตบหัวเสาครับผม แต่ว่ายังไม่ชำนาญเท่าที่ควรครับการเทคตัวถือว่าทำได้ดีแล้วครับ แต่ว่าการสะบัดข้อมือนั้นยังต้องปรับปรุงครับแล้วแหม่ขณะที่ผมพากอยู่นั้นลูกนี้ตั้งมาแล้วจะแก้ตัวอีกรอบหรือเปล่าครับโอ้โห กดไม่ลงครับ แดนเทพครับแหม่เจ้าตัวทำท่าเสียดายเลยครับ ถ้าได้อยู่ถ้าได้กดลูกนี้ครับรับรองเป็นสกอร์โอ้โหลูกนี้รับพลาดครับ ไม่น่าเชื่อครับ พาพิมลปกติแล้วเล่นไม่พลาดนะครับ เป็นอีกหนึ่งนักกีฬาคุณภาพครับพื้นฐานดีครับผม ออกไปพักกินน้ำแล้วลูกนี้เป็นฝั่งนพรัตน์เสิร์ฟมา ให้พาพิมลเล่นตั้งให้สวยๆแล้วลูกนี้ไม่กล้าตบแล้วครับ เซตง่ายๆจังหวะนี้พลิกจะสวนมาเคาะเบาๆครับ แย่งกันเล่นครับแหม่ลูกนี้เสียสกอร์เลยครับ โอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับ ไม่ส่งเสียงกันครับ นักกีฬาของเรากินไข่เต่ามานะครับวันนี้อาจมีอาการสมองสับสนเล็กน้อยครับ เป็นผลข้างเคียงจากขนมไข่เต่าครับท่านผู้ชม ลูกนี้อำใหญ่แล้วเป็นโปเต้ครับเล่นแนวหลังครับรายกาจจริงๆครับแหมเล็งจุดอ่อนของทีมชัดฝางครับ รู้ดีจริงๆครับ สมกับเป็นดรีมทีมครับ รวมตัวเก่งแต่ละตำแหน่งเอาไว้แล้ว เก๋เสิร์ฟมาและพลาดแล้วครับ ลูกนี้แรงไม่ถึงครับ อ่อนซ้อมไปหน่อยครับผม เอกราชครับได้บอลเสิร์ฟ ลูกนี้ข้ามไปแล้ว แนวหลังเหมือนจะแรงไปหน่อยครับแต่ว่ายังแก้ได้ เล่นกับลิเบโรครับตั้งมาแล้วตบเลยครับมือซ้ายสะเดาจริงๆครับคนนี้ ลูกนี้ เคาะเบาๆครับแหมยืนงงในดงอ่าเรียกว่ายังไงดีครับปล่อยให้มีพื้นที่ว่างในทีมนะครับในสนามเนี่ยเราจะไม่มีการทิ้งให้เป็นพื้นที่ว่างให้คู่ต่อสู้โจมตีเรานะครับผม ลูกนี้ครับ โปเต้ชัยพลเสิร์ฟมาด้านหลังครับ แล้วลูกนี้ตั้งสวยๆจะเป็นมือซ้ายหรือเปล่าครับแหม ตบไม่ดีครับ การวางข้อมือยังไม่เข้าที่เข้าทางครับผมเนื่องจากเป็นเกมแรกของเธอ ลูกนี้เสิร์ฟมือล่างมาย้อยๆง่ายๆครับรับลูกนี้เล่นง่ายครับ เซตหยอดไปแล้วยังไงครับปล่อยออกไม่ปล่อยออกครับไม่ชัวร์แล้วครับเช็คลายไม่ทันดูครับ ลูกนี้ ฝั่งดีมทีมยังไงครับต้องแก้มาก่อน เล่นกันแม่ พลาดเองครับ ฝั่งของดีมทีมดันไปสะดุดขาตัวเองครับ อุปกรณ์ไม่พร้อมแล้วครับวันนี้เสิร์ฟไปพุ่งแหม่เสิร์ฟดีครับเอกราชลูกนี้ทำโอ้โห ฝั่งดีมทีมครับกระโดดตบหัวเสาอยู่หมัดเลยครับ เล่นไปยังพื้นที่ว่างของฝั่งชัดฟางครับขาตายกันทุกคน จังหวะนี้ก็รอบอล กลับมาที่สนามครับผม เป็นน้องอ้ำครับ เจ้าอ้ำใหญ่เสิร์ฟมาลูกนี้แหมปล่อยให้เพื่อนเล่นครับไม่ไม่ส่งสัญญาณครับ ลูกนี้ฟิลแก้ไปก่อนง่ายๆแหมเลียดเลียดเน็ตไปหน่อยครับอันตรายนะครับลูกแบบนี้โอ้โหแล้ว ย่อไม่พอครับ ยังย่อไม่พอครับ ลูกนี้เล่นมากับภาสินีครับ เป็นแนวรับก็เหนียวอยู่ครับ ตั้งขึ้นมาให้แล้วกระโดดหัวเลยครับแม่ลูกนี้อันตรายไม่เบาครับ หลังจากที่กดพยายามกดอยู่นานครับลูกนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับสลาวุธ โดยสรีระที่ค่อนข้างสูงครับกระโดดตบได้อย่างแม่นยำครับ ลูกนี้จะแย่งกันเล่นหรือเปล่าครับยังไงครับแหม่ยังแก้ไปได้ครับ ย้อนไปนิดนึงแต่ว่าฝั่งสลาวุธลองอีกครั้งครับแต่ลูกนี้โด่งแม่ แก้ไม่ทันแล้วครับได้แต่ยืนมองบอลแล้วครับ จังหวะนี้ครับเล่นไม่ดีเท่าที่ควรครับ เป็นฝั่งของดีมทีมเซิร์ฟรัวๆครับ ได้สกอร์มาห้าแต้มติดแล้ว ลูกนี้รับต้องเล่นง่ายครับถ้าไม่เล่นง่ายผมคิดว่าจะเป็นผลเสียต่อทีมชัดฝางเอง ลูกนี้ตั้งมาให้ครับ กาฟิลเล่นเซตไปก่อนครับสลาวุธ นพรัตน์แล้วเป็น รัตนันครับตบมาสวยคนนี้เป็นนักกีฬาโรงเรียนนะครับผมก็ฝีมือการตบนี่ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วครับแม่จะเซตย้อนหลังหลอกครับแต่ว่า บอลมันไหลกระชอกย้อนไปหน่อยครับ ไม่เป็นสกอร์ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟมาฝั่งชัดฝางครับเล่นง่ายๆแล้วเป็นอ้ำครับ เล่นกับรัตนานลูกนี้ต้องแก้ครับแต่ว่าแหม่ตบหลอกครับ จังหวะนี้เซตมาให้เพื่อนแล้วต้องแก้ไปเร็วครับ ลูกนี้แม่หยอดเลยครับโอ้โหแล้วเหวอเลยครับ ตัวกลางของชัดฝางครับแดนเทพขาตายครับผม เอาละครับรัตนันเสิร์ฟลูกเสิร์ฟทีเด็ดครับคนนี้แต่ว่ารับได้ดีครับแต่แย่งกันเล่นครับโอ้โห ลูกนี้ครับน่าเสียดายจริงๆครับ บอลออกไม่สวยเท่าไหร่ครับ ไปตั้งเล่นใหม่ครับผม รัตนันเสิร์ฟ เป็นลูกที่สองแล้วครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ซัดเดาซัดเดาเลยครับแหมเหวอเลยครับโอ้โห มัวแต่มองสาวอยู่ครับ ลืมตามาอีกทีบอลอยู่ตรงหน้าแล้วครับตกใจเล็กน้อยครับเอกราช พลาดทุกลูกจริงๆครับวันนี้ แล้วแหม กินเสิร์ฟไปสามลูกแล้วครับนิ่มๆเลยครับรัตนัน
ดี ครูคะ
เป็นเสิร์ฟเดิมครับ มาดูกันว่าชัดฝางจะแก้ลูกเสิร์ฟนี้ยังไงครับ สังเกตในสนามครับเริ่มถอยมาตั้งรับแล้วลูกนี้แหมพอถอยมากเกินไปครับ ดันเอื้อมไปรับไม่ถึงครับ สนามเราเป็นซีเมนต์นะครับผมไม่อนุญาตให้นักกีฬาสไลด์เป็นอันขาดนะครับผม รถพยาบาลไม่มีจอดข้างสนามนะครับ ลูกนี้ตั้งเล่นแล้วแหมแก้ไม่ได้ครับ เสียเสิร์ฟห้าลูกติดแล้วครับ ผมคิดว่าถ้าทีมชัดฝางถอยมาอีกนิดหนึ่งนะครับอาจจะ รับลูกเสิร์ฟได้ดีกว่านี้ครับแต่ว่าลูกนี้แก้ได้ตั้งเล่นตีโต้กันอยู่ครับ และตีสวนมายังแก้ได้ครับ กระชอกไปฝั่งนู้นเล่นจังหวะเดียว เล่นเคาะมาแล้วแหม่ลังเลครับจะใช้แขนหรือขาครับพาพิมล ไม่ได้มาวอร์มแล้วครับวันนี้ และด้วยไข่เต่าที่เธอกินเข้าไปนะครับอาจจะทำให้เกิดอาการมึนงงเล็กน้อยนะครับ บอลเสิร์ฟของรัตนันครับ มือขวาสะเดาอีกแล้วครับลูกนี้เล่นยากครับโอ้โหเอกราชพลาดทุกลูกจริงๆครับ ถึงกับต้องใช้เท้าช่วยแต่ว่า บอลไม่เป็นใจแล้วครับจังหวะนี้ นี้นักกีฬามีสภาพจิตใจที่ค่อนข้างย่ำแย่นะครับเนื่องจาก ความรักลุมเล้านะครับผม เสิร์ฟมาที่ กรพินนะครับแต่ว่าแย่งกันเล่นครับ สกอร์ไหลรัวๆครับทีมชัดฝางเข้าใจว่าแท็กติกยังไม่เข้ารูปเข้ารอยครับ รัตนันเสิร์ฟมาจังหวะนี้อันรับแต่ว่ายังรับไม่ดีครับฟิลแก้ได้แล้วต้องรีบ วิ่งเข้ามายังสวนได้อยู่ครับแหมถ้าเล่นจังหวะเดียวนี่น่าได้สกอร์นะครับแต่ว่ากระโดดตบมาแล้วครับ เป็นท่าที่แปลกจริงๆครับแต่ว่ายังพาบอลมาฝั่งตรงข้ามได้ลูกนี้อันหวดไปครับ เล่นสองจังหวะแล้ว หยอดง่ายๆครับ สองและบอลสามครับ under เล่นเอาชัวร์แล้วครับคนนี้ปัดเลยครับโอ้โหขาตายอีกแล้วครับ ตัวบล็อกก็ส่วนสูง ไม่ดีนะครับผมกระโดดบล็อกไม่ได้อย่างนี้เสียเปรียบนะครับ ตั้งมาโด่งๆแล้วบอลสาม under ข้ามไปก่อนครับ โปเต้ รับให้เพื่อนละเอาข้ามเลยครับ ลูกนี้ย้อยมาแล้วยังไงครับย้อยกลับไป ตั้งแอบเลียดเน็ตอันตรายครับ ลูกนี้ตั้งแล้วเป็นบอลสามพาซินี่ครับเซตหลอกแต่ว่าเบาไปหน่อยครับ ดีมเล่นตบมาที่ ออกครับผมเป็นสกอร์ของทีมชัดฝาง เข้าใจว่านักกีฬาวันนี้กินกันอิ่มไปหน่อยครับ เดินมานี่ ไข่เต่าย้อนขึ้นมาที่คอหอยแล้วครับ ลูกนี้เสิร์ฟไปแรงๆแน่นๆเลยครับโอ้โหและแย่งกันเล่นครับเสียสกอร์ครับผม อ้ำใหญ่ครับไปขวางทางบอลของเต้ชัยพล กาฟิลก็เสิร์ฟสะเดาอีกคนครับแต่ว่าลูกนี้ครับ ไม่ได้มาวอร์มครับ เป็นผลเสียทำให้ตีบอลได้ไม่โด่งครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามต่อเจ็ด แต้มครับ คุณผู้ชมครับ สกอร์อาจจะห่างแต่ว่าทีมชัดฝางทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถแล้วครับ ดีมทีมนี่เล่นกันอย่างกระฉับกระเฉงจริงๆลูกนี้ตั้งมาให้แล้วเป็นบอลสองบอลสามกระโดดลองเลยครับแหม ถ้าได้ลองแต่แรกก็จบแล้วครับเป็นสกอร์หรือเปล่าครับ อ่ากรรมการทำมือให้เป็นสกอร์ของฝั่งดีมทีมนะครับผมตบไม่ลงครับ ลูกนี้ แม่จะปัดครับแต่ว่าคนอกหักทำอะไรก็ไม่เข้าตาครับแล้วเป็น game point อ่าขออภัยครับ เป็น เป็นสกอร์ได้ ได้เกมเรียงครับกรรมการ เกมแล้วครับ ฝั่งของดรีมทีมชนะไปยี่สิบห้าต่อเจ็ดคะแนน ก็เกมแรกครับ ไม่เข้ารูปเข้ารอยเท่าไหร่ ก็สำหรับวันนี้นะครับนำคลิปวิดีโอการฝึกซ้อมนะครับมาให้ท่านผู้ชมดูเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นนะครับวันนี้กับผมครับผู้บรรยายขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านรับชมอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับ